ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมเยียบีบ้าบอลกันอีกแล้วนะกับบทวิเคราะห์บอลเด็ดๆประจำวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมพศสองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับผมก่อนที่เราจะเข้าสู่บทวิเคราะห์บอลวันนี้นะสำหรับใครที่ อยากดูตารางบอลโปรแกรมคู่ต่างหรือ บทวิเคราะห์บอลเด็ดๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ราคาบอล ดอท เน็ต นั่นเองนะครับผมและสำหรับใครที่ชอบความตื่นเต้นเร้าใจนะผมก็มีเว็บกีฬาที่มีความน่าเชื่อถือมาแนะนำให้นะครับผมซึ่งพวกเขาเนี่ยมีสูตรโปรแกรมวิเคราะห์บอลคำนวณด้วยระบบ เอ ไอ ปี สองพันยี่สิบ ที่มีความแม่นยำถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแจกให้ด้วยนะครับผมและยังไม่หมดแค่นั้นนะยังมีโปรโมชั่นดีๆซึ่งโปรโมชั่นเนี่ยเพียงเติมเงินสามร้อยบาทท่านจะรับโบนัสพิเศษทันทีจำนวนหนึ่งร้อยบาทไปฟรีๆกันเลยทีเดียวนะครับผมหากใครสนใจเนี่ยก็สามารถอ่านรายละเอียดได้ข้างล่างด้านใต้คลิปได้เลยนะครับผมและหากใครสนใจที่จะสมัครเนี่ยก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างข้างใต้คลิปได้เลยนะครับ งั้นเราไปเริ่มฟังบทวิเคราะห์กันเลยดีกว่านะฮะ งั้นเราไปเริ่มที่คู่แรกกันเลยดีกว่านะครับผมเป็นฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรนั่นเองนะครับผมเป็นทางด้านของแลนสโคน่านะจะเปิดบ้านดวลกับทางด้านของทอน ไอ เอฟ นั่นเองนะครับผมซึ่งคู่นี้น่าจะเตะกันในเวลาตีหนึ่งตรงนั่นเองนะครับผมงั้นเราไปดูสถิติของพวกเขาทั้งสองทีมกันก่อนเลยดีกว่านะฮะสถิติห้านัดหลังสุดของด้านเจ้าบ้านนะครับผมแลนสโคน่านะห้านัดหลังสุดของเขาสามารถชนะมาได้สองนัดเสมอสองนัดและมีหลุดแพ้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะครับผมซึ่งนัดล่าสุดของเขาเนี่ยก็สามารถเปิดบ้านเอาชนะ เอฟ ซี โรเซนกะมาได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวเรียกได้ว่าฟอร์มโดยรวมของเขาเนี่ยถือว่าทำได้ดีพอสมควรเลยทีเดียวนะครับผมส่วนด้านของทีมเยือนนะครับผมอย่างทอน ไอ เอฟ นะครับผมสถิติห้านัดหลังสุดของเขานะก็ถือว่าทำได้ดีเช่นเดียวกันนะเพราะพวกเขาสามารถชนะมาได้สามนัดนะเสมอนัดและแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะครับผมซึ่งนัดล่าสุดของเขาเนี่ยก็เพิ่งจะบุกไปชนะมันโม่มาด้วยสกอร์สามประตูต่อสองอีกด้วยนะครับผมซึ่งเกมนี้นะพวกเขาจะต้องบุกไปเจอทางด้านของแลนสโคน่านะที่เทียบฟอร์มโดยรวมและผลงานที่ผ่านมาของพวกเขาทั้งสองทีมเนี่ยก็ดูจะเป็นทางด้านของทีมเยือนที่ดูดีกว่าอยู่นิดหน่อยนะครับผมแต่ถ้าวัดจากสถิติการเจอกันของสองทีมนี้เนี่ยเป็นทางด้านของแลนสโคน่าที่สามารถทำได้ดีกว่านะซึ่งนัดล่าสุดที่พวกเขาเจอกันเนี่ยแลนสโคน่าสามารถเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวนะครับผมซึ่งเกมนี้นะผมก็เชื่อว่าแลนสโคน่าจะต้องสามารถคว้าชัยไปได้อย่างแน่นอนนะครับผมสกอร์ที่ผมคาดการณ์นะแลนสโคน่า เปิดบ้านชนะสองประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวนะครับงั้นเราไปต่อที่คู่ที่สองกันเลยดีกว่านะครับผมก็ยังอยู่ที่ฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรนะครับผมเป็นทางด้านของออสคาแซมนะจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของ เอฟ เค อันเมโบตานั่นเองนะครับผมคู่นี้น่าจะเตะในเวลาตีหนึ่งตรงนั่นเองนะครับงั้นเราไปดูสถิติของพวกเขาทั้งสองทีมกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมห้านัดหลังสุดของนั้นเจ้าบ้านนะครับผมออสคาแซมนะครับผมสามารถเอาชนะมาได้สามนัดและมีหลุดแพ้ไปสองนัดนั่นเองนะครับผมซึ่งนัดล่าสุดของเขาเนี่ยก็เพิ่งจะบุกไปเอาชนะลินสเตลนะมาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์อีกด้วยนะครับผมส่วนทางด้านของทีมเยือนนะครับผม สถิติห้านัดหลังสุดของพวกเขานะทางด้านของ เอฟ เค อันเมโบต้านะห้านัดหลังสุดของเขาสามารถชนะมาได้สองนัดนะเสมอหนึ่งนัดและแพ้ไปสองนัดนั่นเองนะเรียกได้ว่าฟอร์มโดยรวมของเขาเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับผมแต่ก็ยังไม่ถือกับดีมากนะฮะซึ่งนัดล่าสุดก็ทำได้เพียงแค่เจ๊ากับทางด้านของแอสลามุสมาด้วยสกอร์สองประตูต่อสองนั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้นะพวกเขาจะต้องบุกไปเจอทีมเจ้าบ้านอย่างออส คาแซมนะครับผมที่ได้เทียบฟอร์มรวมและผลงานที่ผ่านมาของทั้งสองทีมนะเป็นหน้าของเจ้าบ้านที่ดูดีกว่านิดหน่อยนั่นเองนะครับผม แต่สองทีมนี้นะไม่เคยเจอกันมาก่อนนะแต่ผมรู้จักสถิติของทั้งสองทีมเนี่ยเป็นหน้าของเจ้าบ้านนะฮะที่มีภาษีที่ดีกว่านั่นเองนะครับผมบวกกับฟอร์มโดยรวมและผลงานที่ผ่านมานะก็เป็นทางด้านของเจ้าบ้านที่ดูดีกว่านะครับผมผมเชื่อว่าเจ้าบ้านเนี่ยจะต้องสามารถเปิดบ้านคว้าชัยไปได้อย่างแน่นอนนะครับผมสกอร์ที่ผมคาดการณ์นะออสคาแซมนะจะต้องเปิดบ้านชนะสองประตูต่อศูนย์ไปได้อย่างแน่นอนนะครับในเกมนี้นะฮะ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์บอลประจำวันนี้นะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมและก่อนที่เราจะจากลาไปในวันนี้นะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมซึ่งตอนนี้นะเราก็มาถึงเวลาแจกของกันเหมือนเดิมแล้วนะครับผม ใครอยากได้โปรโมชั่นนะเพียงเติมเงินสามร้อยบาทท่านจะรับโบนัสพิเศษคืนทันทีจำนวนหนึ่งร้อยบาทและยังแถมสูตรโปรแกรมวิเคราะห์บอลคำนวณด้วยระบบ เอ ไอ ปี สองพันยี่สิบ ที่มีความแม่นยำถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแจกให้อีกด้วยนะฮะซึ่งไม่หมดแค่นั้นนะยังมีสูตรโปรแกรมบาคาร่าแจกให้ฟรีๆกันอีกด้วยนะสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างข้างใต้คลิปได้เลยนะครับผมและถ้าเกิดใครอยากสมัครเนี่ยก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างข้างใต้คลิปได้เช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้คุณโชคดีสวัสดีครับ